เอาละสิก็ติดทีมฟุตซอลทีมชาติไทยล่าสุดซ้อมเดือดโค้ชมิเกลพร้อมนักเตะลั่นล้มฝรั่งเศสโชว์ชาวโลกเกิดอะไรขึ้นมาติดตามกันพร้อมเอฟเฟกต์สุดอีลุงตุงนังอิหร่านเสียงแตกประเด็นมิเกลโพสต์ประนามฝั่งหนึ่งว่าดีอีกฝั่งหนึ่งตอบโต้ด้วยการฟ้องฟีฟ่ากลับขณะที่ทีมชาติลิเบียเดินหน้าฟ้องอิหร่านฝรั่งเศสแข่งขันไม่สมศักดิ์ศรีมีการล็อกผลการแข่งขันส่วนไทยเราเตรียมทำหนังสือถึงฟีฟ่าสอบถามว่าจะมีการลงโทษหรือไม่ด้านนักกีฬาโค้ชที่เกี่ยวข้องกับฟุตซอลโพสต์ถึงเกมอื้อฉาวนี้กันอย่างโจงครึ่มพร้อมบทวิเคราะห์ ฝรั่งเศสอิหร่านมีโทษแบนตอนไหนกี่ปีเมื่อไหร่มาติดตามกันครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เรียกว่าซ้อมเดือดกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสำหรับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยของเราล่าสุดนะครับนี่คือภาพการอัปเดตหลังจากที่รู้ที่ทราบแล้วครับว่าทัพนักฟุตซอลไทยของเราเนี่ยจะได้ดวลกับฝรั่งเศสในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของการแข่งขันฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับทีมชาติไทยของเราก็ยังคงเดินหน้าฝึกซ้อมนะครับรายงานล่าสุดยืนยันว่ามิเกลโรดิโกกุนซือทีมชาติไทยชาวสเปนเนี่ย นำลูกทีมลงฝึกซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมงกับสิบห้านาทีนะครับ ก่อนการฝึกซ้อมเนี่ยตัวกุนซือชาวสเปนบอกว่าการเจอกับฝรั่งเศสถือว่าเป็นเกมที่หนักเหมือนกับเกมที่เราเจอกับโครเอเชียเขามีผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงแข็งแรงและมีทักษะเฉพาะตัวที่ดีแต่รูปแบบการเล่นแท็กติกจะแตกต่างจากโครเอเชียรวมถึงนักเตะหลายคนของเขายังอยู่ในลีกสเปนถ้าเรามีความพร้อมและเล่นได้เหมือนกับเกมที่เจอกับโครเอเชียก็มีโอกาสสูงที่จะสู้ได้ มิเกลบอกว่าเรามีเวลาซ้อมสี่วันในการเตรียมความพร้อมเตรียมแท็กติกก่อนเจอกับฝรั่งเศสนัดนี้เราต้องมีมาตรฐานการเล่นที่สูงเพื่อที่จะชนะให้ได้นักเตะทุกคนในทีมมีความมุ่งมั่นสูงเพราะอยากสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับฟุตซอลไทยในการเข้ารอบรวมถึงทีมงานสตาฟโค้ชก็ช่วยกันทำงานหนักในการหาข้อมูลมาวางแผนการเล่นกับฝรั่งเศสให้ดีที่สุดเพื่อความสำเร็จของฟุตซอลทีมชาติไทยในการเข้ารอบต่อไปครับ ขณะเดียวกันนะครับหนึ่งในนักกีฬาคนสำคัญของเราอย่างอิทธิชาประภาพันธ์ก็บอกว่าผมคิดว่าฝรั่งเศสเป็นทีมที่ดีเป็นการเจอกับทีมจากยุโรปอีกครั้งพวกเขามีร่างกายคล้ายกับโครเอเชียที่เราเจอมาในนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มเราต้องช่วยกันเล่นช่วยกันรับให้ดีมากกว่าเดิมและหาโอกาสสวนกลับขึ้นไปยิงประตูนั่นเอง ในรอบ สิบหก ทีมผมตั้งเป้าอยากจะเก็บชัยชนะเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมฟุตซอลไทยแต่ก็ต้องโฟกัสในเกมที่จะเกิดขึ้นเชื่อว่าทุกคนในทีมจะไม่ประมาทและช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่อย่างแน่นอน ขณะเดียวกันครับเอฟเฟกต์หลังจากที่มีกรณีผลการแข่งขันของฟุตซอลคู่อื้อฉาวระดับโลกระหว่างอิหร่านกับฝรั่งเศสนะครับที่ ถูกมองจากคนทั่วโลกว่าแข่งขันกันได้แบบไร้ศักดิ์ศรีนะครับไม่ได้เล่นแบบเต็มที่นะงานนี้เรียกว่าเอฟเฟกต์หนักมากๆเลยทีเดียวเนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเคลื่อนไหวของกรณีที่มิเกลโรดริโก้เนี่ยนะครับไปโพสต์ข้อความใน แอปพลิเคชัน X นะครับ เรียกว่าออกมาวิจารณ์แบบ โจงโจกแจ้งเลยนะครับใส่ทั้งอิหร่านแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ งานนี้บอกเลยครับว่า โพสต์ดังกล่าวเนี่ยโอ้โหถือว่ามีผลกระทบเป็นวงกว้างมากๆเลยนะครับ เอาด่านแรกเอาประเด็นแรกกันก่อนนะครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานออกมานะครับว่า สื่ออิหร่านนะครับได้อ้างว่าสหพันธ์ฟุตบอลอิหร่านหรือ เอฟ เอฟ ไอ อาร์ ไอ เนี่ยเตรียมร้องเรียนสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าและก็สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย กรณีที่มิเกลนะครับไปกล่าวหาว่าอิหร่านเล่นไม่สมศักดิ์ศรี รายงานระบุว่าเรื่องนี้ได้รับการตอบรับจากฝ่ายกฎหมายและฝ่ายต่างประเทศของสหพันธ์ฟุตบอลอิหร่านโดยมองว่ามิเกลโรดริโกได้กล่าวดูหมิ่นอิหร่านอย่างไม่เหมาะสมตามกฎข้อ สิบเอ็ด ของฟีฟ่าว่าด้วยเรื่องระเบียบวินัยและจะให้ฟีฟ่ากับ เอเอฟซี พิจารณาเพื่อเอาผิดต่อไปนะครับนี่คือฝั่งอิหร่านนะครับฝั่งหนึ่งก็จะฟ้องมิเกลเนาะอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ให้เห็นสองด้านนะครับมันก็ยังมีนักข่าวอิหร่านเองที่ไม่ปลื้มนะครับกับสิ่งที่ทีมฟุตซอลของพวกเขาเนี่ย แสดงออกมาให้ ชาวโลกได้เห็นนะครับ เรื่องนี้มีการรายงานออกมาอย่างชัดเจนว่านักข่าวอิหร่านรายดังกล่าวชื่อว่ารอสตอมปูเมดีนะครับ ออกมาแสดงความคิดเห็น ที่เรียกว่าเห็นด้วยกับสิ่งที่มิเกลพูดอย่างแท้จริง คือเขาบอกว่าคุณพูดถูกเผงเลยชาวอิหร่านหลายล้านคนได้ดูเกมนี้แล้วรู้สึกอับอายมากมันยังมีประเด็นการตั้งใจโดนใบเหลืองตั้งแต่เกมกับกัวเตมาลาด้วยชาวอิหร่านไม่พอใจกับเรื่องนี้นะครับ สื่ออิหร่านรายนี้ยังบอกอย่างชัดเจนว่า นี่เป็นสิ่งที่ฟีฟ่าจะต้องออกมารับผิดชอบอย่างเร่งด่วนก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินแก้นะครับก็จะเห็นภาพชัดว่า อิหร่านก็มีแตกเป็นสองเสียงนะครับเสียงหนึ่งก็ไม่พอใจนะครับเสียงหนึ่งก็เห็นด้วยอะไรทำนองนี้เท่านั้นไม่พออย่างที่บอกว่ามันอีลงตุงนางมากๆณวินาทีนี้นะครับมันก็มีหนึ่งชาติที่เปิดเผยตัวออกมา ว่าต้องการจะเอาผิดทั้งฝรั่งเศสและก็อิหร่านให้ได้มากกว่าไทยด้วยซ้ำ เหลือเชื่อครับข่าวนี้ได้รับการกดไลค์เยอะมากๆเลยทีเดียวครับนั่นก็คือเป็นเรื่องของทีมชาติลิเบียลิเบียเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับพวกเขาเนี่ยไม่สามารถผ่านเข้าสู่ รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จแต่ว่าพอมันมีกรณีเกมอื้อฉาวอิหร่านฝรั่งเศสเกิดขึ้นเนี่ย ล่าสุดริคาโด อินิเยสนะครับเฮดโค้ชของทีมชาติลิเบียที่ตกรอบแรกไปก็ออกมายืนยันว่าจะดำเนินการกับเรื่องนี้แม้ว่าตัวเขากับลิเบียเนี่ยไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากเหตุการณ์นี้แต่การยื่นคำร้องอย่างเป็นทางการเนี่ย ว่าคู่นี้มันล็อกผลบอลเนี่ยมันถือว่าเป็นความเสื่อมเสียของวงการฟุตซอลอย่างยิ่งนะครับ นี่คือสิ่งที่ลิเบีย ก็เดินหน้าเหมือนกันคือลิเบียก็เป็นตายอยู่เหมือนกัน <laughs> ถ้าเกิดอิหร่านกับฝรั่งเศสโดนแบนเนี่ยก็ก็อาจจะได้ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะยังไม่จบเท่านั้นครับล่าสุดเนี่ย ยังมีการรวบรวมข้อมูลที่น่าสนใจครับเพราะว่าโอ้โห เอฟเฟกต์นี้มันทั่วโลกจริงอะนะครับบรรดานักเตะหรือโค้ชหลายชาติก็มีการโพสต์ถึงฟุตซอลคู่อื้อฉาวระหว่างฝรั่งเศสกับอิหร่านนะครับ ไล่เลียงตั้งแต่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตซอลทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างมาติอัสลูซูอิกนะครับที่ได้ มีการ รีทวิตนะครับพร้อมกับข้อความว่าหมดคำจะพูดนะก็คือเอือมระอากับพฤติกรรมของทั้งฝรั่งเศส แล้วก็อิหร่านนะครับ ยังมีนักข่าวชาวอาร์เจนตินานะครับอย่างเดียโก้โปเวนซาโนนะ ที่ก็มีการพูดและก็วิจารณ์อย่างยับเยินเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับการแข่งขันระหว่างฝรั่งเศสกับอิหร่านเอริกเมนดอนกานะครับนักฟุตซอลทีมชาติโปรตุเกสก็ออกมาโพสต์รูปตัวเองนอนดูเกมดังกล่าวพร้อมกับกล่าวข้อความสั้นๆว่ามันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีเพราะว่าคู่นี้เล่นไม่มีศักดิ์ศรีเลยนะอิหร่านกับฝรั่งเศสนะเท่านั้นไม่พอที่ผมชอบที่สุดคือ มากินยอสซาเวียครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติบราซิลก็มีการโพสต์แต่ไม่ได้ระบุว่าเกี่ยวกับเกมฝรั่งเศสหรือเปล่า เขาโพสต์ได้อย่างน่าสนใจเขาบอกว่าฟุตซอลเนี่ยเป็นของคนทั้งโลกอย่าว่าฟุตซอลเลยมันขึ้นอยู่กับคนที่รับผิดชอบในเรื่องราวนั้นๆเราไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นผู้ชนะแต่ตอนนี้เรารู้ว่าใครคือผู้แพ้นะคมเนาะผู้แพ้ตอนนี้ก็คือการแข่งขันฟุตซอลนะครับที่จัดการแข่งขันที่อุซเบกิสถานเนี่ยเป็นผู้แพ้แบบเต็มๆเลยเพราะว่าโอ้โหโดน เรียกว่าโดนสาปส่งโดนอะไรยับเยินยุยี่แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะคือผมว่าหลายๆคนที่ดูฟุตซอลในการแข่งขันครั้งนี้ก็จะมักจะรอไฮไลท์นะที่จะอัปเดตผ่านทางฟีฟ่านะครับซึ่งณวินาทีที่ผมกำลัง อัพข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ของฟุตซอลทีมชาติไทยแล้วก็สถานการณ์ ในการแข่งขันฟุตซอลโลกเนี่ยณวินาทีนี้เนี่ย เกมคู่ระหว่าง อิหร่านกับฝรั่งเศสยังไม่ถูกอัพนะ โอ้โหถ้าจะถ้าจะงานหนักแล้วก็งานงอกเลยนะเพราะว่าผมจะพูดถึงประเด็นสำคัญเลยสำหรับคลิปคอนเทนต์ตัวนี้ เพราะว่าเอาตรงๆนะครับ มันเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้วตอนนี้ทุกคนพูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะแฟนฟุตซอลคนทำทีมฟุตซอลนักกีฬาฟุตซอล เห็นแทบจะตรงกันว่านี่มันคือรอยด่างพร้อยแล้วก็จุดด่างพร้อยของการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกไปแล้วนะครับนะ แล้วก็เรียกได้ว่ายังมีรายงานเพิ่มเติมนะผมขออภัยลืมบอกไปนิดนึง ก็มีรายงานมาเหมือนกันว่าฝั่งไทยของเราก็เตรียมที่จะทำหนังสือยื่นฟ้องร้องกับฟีฟ่ากรณีอิหร่านฝรั่งเศสนะอันนี้เตรียมเตรียมยื่นไปนะคือประเด็นเนี่ยยังไงเราก็เบื้องต้นอย่างที่ผมบอกว่าเราจะจะต้องเจอกับฝรั่งเศสในรอบสิบหกทีมอยู่แล้วนะครับแต่มันก็ต้องมีการตอบโต้ไปหน่อยให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้เพื่อไม่ให้เป็นการทำลายภาพลักษณ์ของวงการฟุตซอลในระดับโลกว่ามันมีการสมยอมกันอะไรทำนองนี้ คราวนี้วกกลับมาสู่ประเด็นสำคัญที่หลายๆคนถามเข้ามาว่าเคสเนี้ยมันมีโอกาสเจอโทษหนักหรือไม่นะครับเพราะว่าลิเบียก็ยื่นไทยเราก็ยื่นนะครับและผมเชื่อว่าหลายชาติที่ไม่เปิดตัวก็ยื่นเหมือนกันผมบอกเลยเวรกรรมเรื่องของการล็อกผลบอลเนี่ยมันมีมาตั้งแต่อดีตแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อมาวิเคราะห์ถึงสถานการณ์นี้มันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่ฝรั่งเศสจะโดนแบนอิหร่านจะโดนแบนออกจากการแข่งขันเลยเล่ากันแบบนี้ว่าเปอร์เซ็นต์เรื่องดังกล่าวเนี่ยยากมากที่ทั้งสองทีมจะโดนแบนในระหว่างการแข่งขันถึงแม้ว่าโปรแกรมของไทยเนี่ยจะลงสนามในวันศุกร์ก็ตามแต่อย่าลืมว่าพรุ่งนี้ก็จะเริ่มแข่งขันในรอบสิบหกทีมอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ทันแต่ อย่างที่บอกถ้าผิดจริง มีหลักฐานและการทำงานของฟีฟ่าเขาจะมีการสืบสวนสอบสวนนักกีฬาแต่ละคนโค้ชแต่ละคนมีการสอบถามข้อมูลต่างๆเอามาประมวลผลเอามารับทราบข้อมูลต่างๆแล้วจะมีโทษแบนย้อนหลังนะครับไม่ได้ปล่อยผ่านหรือปล่อยข้ามไปนะครับดังนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยที่วันนี้เราจะได้เห็นนะครับอากับกิริยาของทั้งคนทำทีมชาติฝรั่งเศสนักกีฬาฝรั่งเศสที่ดูหงอยๆเงียบๆเหงาๆนะ หรือแม้กระทั่งข่าวของเกมคู่นี้ก็ยังไม่ถูกรายงานเลยแปลว่ามันเป็นเรื่องอื้อฉาวแบบโคตรๆเลยทีเดียวครับ ย้อนกลับมาโทษแบนหนักไหมถ้าหากมีการแบนย้อนหลังอันนี้เอาเฉพาะในส่วนของแบนทีมเนี่ยยังไม่เคยมีประวัติศาสตร์ในการแบนทีมเกี่ยวกับการล็อกผลนะแต่เขาจะเล่นเป็นรายบุคคล สมมุติว่า กรณีเกมอิหร่านกับฝรั่งเศสคนที่โดนต้องสงสัยเป็นอันดับหนึ่งของเกมนี้ไม่พ้นผู้รักษาประตูของฝรั่งเศส ถ้าโดนแบนเนี่ยนะครับเบื้องต้นหนึ่งปีเป็นหลักหนักสุดเนี่ยเขาเคยแบนกันตลอดชีวิตนะครับเอายกตัวอย่างอย่างเกมอัปยศที่ไทยเจอกับอินโดที่นักเตะอินโดยิงเข้าประตูตัวเองเนี่ยอันนั้นคือโดนแบนตลอดชีวิตดังนั้นเรื่องของเวรกรรมในการล็อกผลบอลนะครับเล่นไม่สมศักดิ์ศรีวันนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ของการแข่งขันในเวทีระดับโลกแล้วมาจับตามองดูให้ดีครับว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรเพราะผมเชื่อว่าคนในวงการฟุตซอลคนที่ดูกีฬาไม่ยอมแน่ๆครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ